กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกะบอกว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะสาวบัวก็กราบสบายดีเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวกับพาสาวนวลมาหาน้องสายไหมอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับมือก่อนนั่นกะ สาวนวลกะบ่ได้มาน้ำสาวบัวเนาะกะมื้อนี้กะถือโอกาสพาสาวนวลเพิ่นมาหาทั้ง น้องสายไหมเนาะกะตอนนี้น้องก็ยังบ่ได้เลิก โรงเรียนเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ สิแวะดิน น้ำชางก่อนเนาะหรือว่าระบางโดนน้องสายไหม มาพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ได้เลิก ลงหามโรงเรียนพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำสาวบัวก่อนพ่อแม่พี่น้องไปทักทาย น้ำชางก่อนเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้ำสาวบัว ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวบัวก็ มาหอดเทือนซานน้องสายไหมแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่เห็นน้องสายไหมเนาะก็เห็นแต่ช้างพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อบ่าว สบายดี เห็ดกลางแดดเลยเนาะ สบายดี
สบายดี
โดย ก่อนทางในบ่
โดย
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มก่อทางในได้ ไก่สีแล้วได้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เทคานไก่สีแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถ้าแล้วนี่ก็คือไปบ้านน้องทงก่อนแหละพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อพ่อน้องใช่ไหม ให้น้องใช่ไหมยังไม่ได้เลิกบ่
โอ้เพิ่นเรียนได
ยังบ่เลิกเนาะ
มาอย่างน้อย
โดย เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าใกล้สิแล้วได้เนาะ
ยังบ่หลาย
เขาเคยเอามา แต่ว่าบ่ทันได้ปรับราคาสร้าง บ่ทันได้ปรับเลยตัวเอาเงินเขา
แล้ว
ดินแดง
ดินทรายจังซี้แล้วเพิ่นสั่งมาให้
อืม
เพิ่นสั่งมาแล้วนั่น สิส่วนดินเขาบ่ง่าย ก็สิเตรียมเนาะ
และจังกอขึ้นเนาะ
แม่น
ได้หลังนี่แหละกะหลังเก่าเลยบัดนี้ ม้างบ่
ฟังไป
หึ
ฟังเบิ่งอยู่
อืม
มาแล้วปะนี่เด้
<laughs>
เดินให้ห้องอยู่
บ่มีคนอยู่เนาะ
ไม่เห็นเถียงเห็นไหม
อืม ข้างๆนี่ได้สะข้างนี้ก็สิเฮ็ดกระเทิบออกมาอีกบ่
ยังบ่ฮู้คือกัน แล้วแต่เพิ่นเฮ็ดให้เรา เพิ่นก็แล้วแต่เพื่อนก็อยู่แต่นี่นะ
อืม
อาสิก่อบ่ก่อบ่ได้มันหอม
ทางนั้นหอมเนาะ เอาเป็นทางยาง ถ้าเฮาก่อลงทางนี้เนาะก่อเข้าแล้วก็หรือว่าเอารถมาจอดไว้
รถไปเนาะ
ทางนั้นเฮือนครัว
เอารถให้มาจอดเนาะ
<laughs> อ้าวขั้นต่อไปเนาะ ต้องมี คนเฮามีลมหายใจอยู่ต้องมี
มันได้จังก่อน
เฮ้ยอีกผู้หนึ่งยังบ่ได้มาบ่
บ่เมื่อไหร่บ่เห็น
ผู้ที่บ่สบายเห็นบ่
น้องดาวน้องดาว
น้องดาว
น้องดาวแล้วบ่เมื่อ
อืม อันนั้นน้องยังซั่นน่ะ
สีทองบ่
อืม ทั้งเจ้าก็เฮ็ดแบบช่อยเพิ่นชื่อบ่หรือว่า
ชอยชื่อนี่แหละเห็นได้จ้ะ
เพื่อนเจ้าของเนาะ เนาะตากแดดครับ
โอ้สิเจ็บหัว
เอาไปชื่อได้
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย กำลัง เฮ็ดหยังน่ะ
คดปอกนั่นคดปอกคาน เอาแล้วแล้วตอนนี้
แล้วแหละบ่
มีแต่ไปถามัดวันนึงน้องกอแล้ว มัดใส่แล้วก็เท
เบ้าหยังจะนี่นะไผเลี้ยงหยังอะนะ
ฮะ
ไผสิเลี้ยงหยังนะ
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าจะเลี้ยงอาหารคาบหนึ่งแบบจัดพิเศษ
มื้อนี้บ่
โดย
หมูกระทะบ่เนาะ
อยากกินหมูกระทะ
จักชุดเด้เนาะ
จักสิแม่นเป็นหยังบ่ฮู้
จักชุด
ประมาณสุดสองสุดหมดแหละ
อืมเนาะ
ทั้งบ่บุญกับบ่เตียงทองเพิ่นสิมา
มื้อนี้บ่
โดย
ชาบุญก็มาบ่
ก็บ่ฮู้มีแต่ฮู้แต่บ่เตียงกับบ่บุญ
อืม
เขาทีมงานเขาบ่ยาวแหละ
เพิ่นสิเอาอันนั้นบ่มา เอาไผเขาบ่
เขาแล้วแล้วเพิ่นมาจ่ายเงินค่าไฟ เห็นว่าเข้าแล้วเต่า
เท่าไรนะจักหมื่น
12,800
12,000เนาะมันใกล้เนาะ
ใกล้รักเลย
ถ้ามัน
ก็บ่ใกล้บ่ไกลเพราะว่าเพิ่นก็
ก็ใกล้ดีเลย
บ่เคย เอาปกติส่ำนี้เพราะว่ากงเตอร์มันแพงอะนะ ประมาณ3 30 เมตรเพิ่นก็เอาราว 15,000 เพิ่นเว้า เห็นว่า30 เมตรเห็นว่าส่ำนี้เลยมันเนาะเอาส่ำนี้
โดย
เพิ่นเอาได้อยู่ 15,000 นี่เพิ่นจดเบอร์ให้เรียบร้อยว่าเท่านั้น จดเบอร์โทรเบอร์หยัง
ถ้าไกลได้จ้ะ
ถ้าไกลจักร้อย
ประมาณจักร้อย จำนวน ประมาณจักร้อยของเจ้า
ร้อยนึง
โดย
ที่เราได้ร้อยนึง100 เมตร
100 เมตรนี่ก็ เรา 20,000 กว่าแล้ว อันนี้เว้าตามสิได้จังแม่นบ่แม่นนะ ตามเพิ่นเว้านะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นนั่น อยู่ในห้องการแขวงนะ การสั่งการไฟฟ้าแขวง
แขวงคือกันอันนี้ก็
เพราะว่าเพิ่นละแม่น เว้าแล้วก็ สิอยู่ในเส้น เพิ่นว่า โทรปึบมาเฮ็ดให้ปรับเลย โทร
แป๊บเดียวเนาะ
ตอน 6 โมงเช้าตอนมาเลยเรียบร้อย
มาเฮ็ดเช้านี้บ่นี่
โดย
เช้านี้
แต่ถ้าแม่นทีมงานอื่นมันต้องแล่นใบนะแล่นหนังสือ
อันนี้บ่ได้แล่นหยังเลยบ่
อันนี้เพิ่น มาต่อไผให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นเอา
เพิ่นเฮ็ดเอง
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นมาเขียนนั่นเซ็นในบ้านก็เพิ่นยังเพิ่นเองไปเซ็นเองมีแต่เฮาเอารูปให้เพิ่นกับ
โดย
อันนั้นชื่อเคียงเสียงเลยจดตามสนุโคหาแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเองเลย
สบายเนาะ
บ่ยุ่งยากนำเพิ่นเลย
โดย
บ่แม่นว่าคือบ่อนอื่นนะเฮาต้องได้เฮ็ดเองยากเช่นนั้นเช่นนี้อันนี้ เพิ่นเอารูปเข้าไปแล้วเพิ่นเฮ็ดเองเลย บ่สอนนำเพิ่น
โดยถือว่าง่ายอยู่เนาะ
ไผนี่ก็เพิ่นใส่ให้เลยเพิ่นใส่ให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นแล่นเอกสารเองเลย เด้บ่เชื่อกันใส่เรียบร้อยแล้ว
สบายเนาะ
โทรวัง 6 โมง
รอแต่ เฮ็ดเฮือน
มาเลย
แล้วก็เอาเข่าเลย
ทีแรกก็ว่าจะโทรล้มเบ็ดล้มระคมราคาแหละจะรู้จักราคาอันนี้ เว้าสำนั้นเพิ่นว่าระยะสำนั้น เพิ่นว่าเอา 2,800
มาเลยเนาะ
เอาใส่ได้บ่ ตัวเองก็ว่าเว้าหยอกแล้วใส่ก็ใส่แล้ว มาเลยมาใส่เลย
โดย
มาใส่แล้วเมื่อเลย
เมื่อไหร่เนาะ
ใส่แล้วแต่เช้าแต่เป็ด 9 โมง
เพิ่นยังสิมาอีกบ่นี่มาเอาเงิน
ก็สิแม่นมือใหม่อยู่แหละ
มือใหม่บ่
มืออื่นสิมาเอา
แต่มื้อนี้ ถ้าว่าเตียงสิมาเลี้ยง หมูกระทะชื่อ
จักสิแม่นบ่แม่นเด้ <laughs> ก็บอกไปก่อนเนาะเถื่อมันบ่แม่นก็มี เอาบอกไปก่อนบ่ถือเด้ <laughs> บางเถื่อก็เป็นนั่น ปีกบปีไก่ก็มีก็บอกบ่ได้
<laughs> ชุดใหญ่เนาะ ชุดใหญ่เห็นแต่หมูกระทะแล้วชุดใหญ่
ก็บ่ฮู้แล้วจักสิเป็นหยัง
รอบเที่ยงนี่แหละเนาะ
รอบบ่าย
รอบบ่าย
นัดเพิ่นรอบบ่ายบ่ายโมง เพราะว่าเคยกินข้าวตอนบ่ายโมงกว่ามัน ตอนเที่ยงคือบ่ได้กินจักเทื่อมื้อน่ะ
<laughs>
อาหารคือค่อยนะ มันจังแซ่บเนาะ ทาง FC มันก็ท้วงอยู่ว่ายังกินข้าวกลายเวลา
อืมก็พอขึ้นได้ดิ
เออก็ไม่ได้ครับแต่มันเคยกินอย่างนั้นเหรอ
มัดบ่บัดนี้
ไปเบิ่งนะลองบอกก่อนโอ้ยจะแดดเยอะ
บ่แล้ว
สิไหวน้ำแดดแล้ว สิตกน้ำแดด
เป็นแจ้งมันคือกลางคืนเนาะ
ถ้าใส่ก็เลี้ยวแล้ว
ตกลงกับบ่ได้กลับเนาะ
อ๋อบ่นั่นดอกบ่ได้นั่นก็บ่ได้กลับอยู่แล้วเพราะว่ามันบ่แม่นเวียกหั้นนะ
อืม
ลักษณะแบบนี้มันก็เวียกทั้งเล็กๆน้อยๆซื่อบ่แม่นเวียกจำเป็น
โดย ก็เฮ็ดทางนี้ให้มันแล้วก่อนเนาะ
มีแต่ โดยมีแต่ก็แล้วแล้วจึงเมื่อเคลียร์ เพราะว่าตัวเองก็ยังได้รับผิดชอบอยู่นำเพิ่นอยู่
โดย
พาพนักงานเมืองลงประเทศก็ประมาณ70เฮกตาร์เพิ่นให้รับผิดชอบ
อืม เพิ่นให้แทกกันบ่
เพิ่นให้ข้อยเป็นผู้ชี้นำ
อื
ค่าแทกดินให้ดินนาประชาชนเนาะ
ม อืม
70เฮกตาร์
มื้อใดจะกลับไปจ้ะ
ประมาณเดือน2เดือน3เดือน2 เดือน3จะเสียเวลาจะสละเวลาจาก
อืม
อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนกันผู้ละอาทิตย์นะ
อืม
เฮ็ดนำอันภาษีเมืองภาษีที่ดินเมือง
โดย
บ้านใด บ้านใดเพิ่นก็แทกคือกันหั่นแหละ
โดย
แทกแล้วออกใบขอบทองแน่
โดยแพงบ่ใช้เฮ็ดใบขอบทอง
ดินไร่ดินนา ใบก็บ่แพงเพราะว่าเพิ่นมาแทกให้ตัวจริงแล้วบ่แพง
อืม
แค่แต่200,000 200,000นี่นะบ่แพงดอก
โดยโดย อ่ะกะสิกลับป้าก่อนเด้อวันนี้เด้อ รอน้องสายไหมกับบ่มาจักเทื่อเนาะ
โดย
โดยสบายดีพอ
สบายดี
สบายดีสบายดีน้องๆสบายด
โอ้ยสบายดี
ี โดย ก็เริ่มเฮ็ดต่อเนาะ แดดชับ
แดดเลยโอ้
มื้อวานนี่บัดบดเนาะ
ว่านี่มีฝนตกว่านี่ก็ เช้าน้ำฝนตกว่านี่ก็
อืม
มันเช้าน้ำแดด อันใดก็บ่ดี
มื้อวานนี่บัดย่านฝนตกเนาะ
ตกบ่แย่เลยว่า
แล้วนี่ก็กลับไปบ้านน้องทงเนาะ
โดย
แล้วจากบ้านน้องทงมาพี่อีก แล้วจากนี่ไปใช้บัด
โอ้มันก็เป็น <laughs> ตัวเลขสองล้านคงบ่ง่าย
เออ ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
โดยโดย กลับป้าเลยเด้อบัดนี้
โดยโดย
น้องสายไหมก็ยังบ่มาเนาะ ถือว่าเฮ็ดต่อ
เราเฮ็ดเพื่อนโนดคือเจ้านี่นะบ่เคยเฮ็ดเพื่อนให้มาสร้างเองเราโอ้มันก็บ่เป็นแล้วว่ะ
น้องสายไหมก็ยังบ่มาเนาะ
ยัง
สิได้กลับบ้านแล้วบัดนี้
โดย
มาลนเลย
โดนบ่นี่
โดน <laughs> ลนเดิม
เป็นหมาผู้ได้สิมาบัดนี้เนาะ
มาเด้อม่วงเป็นหมากส้มก็ได้แหละ
ก่อยแจ่วปลาแดกเนาะ
กินบ่เบิดหมากเดียวเพียวน่ะมันส้ม
หมากใหญ่บ่
คือแหละ
บ่แม่นมะม่วงชอบ่ซั่น
ม่วงแก้วม่วงแก้มแดงๆอันนี้ สุกหอมๆอ่ะ
หัวเล็งๆค่ะ
แม่น มีแต่บ่ยาวแล้วมักกินส้มโอ้พวกบ่ยาว แต่ส้มเปรี้ยวบานก็กักดีซะ
ท้องแทนเมียบ่ซะ <laughs> กินสมคักแท้เนาะ กลับป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายดีพ่อน้องสบายโดยถ้าน้องสายไหมก็บ่มาจักเทื่อเนาะ
โอ้เลิกโรงเรียนพุ่นแหละ
จักโมงได้เดี๋ยวนี้
11:30 เขาเลิกละ
โดย
เมื่อคืนไปนอนอยู่หน้าน้ำอา
ไผน้องสายไหมเห็นบ่
แม่นบ่มาเลย
มันมีหมู่อะ กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวกะมาแวะดิน นำ น้องสายไหมเนาะแต่ก็บ่เจอน้องสายไหมแหละพ่อแม่พี่น้องพาสาวนวลเพิ่นมาเนาะก็เจอแต่ช่างกับพ่อน้องสายไหมพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าน้องสายไหมก็ยังบ่ได้เลิกโรงร่ำโรงเรียนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ตอนนี้ก็ สาวบัวก็สิต้องกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น้องสายไหมก็ยังบ่ได้เลิกนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จังใดก็ฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวเนาะพอมีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้ขอตัวไปก่อนพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี